สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมา นำเสนอรูปแบบการเทรด โดยที่หาเหรียญที่ มี percentage ที่กำไรสูงครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญที่ไม่มี stop loss นะครับ เราไม่สามารถที่จะใช้ระบบ trailing stop ได้นะครับ เราเลื่อน stop ไปจุดอื่นไม่ได้ ดังนั้นทุกครั้งที่เราเข้าเราต้อง กำหนดจุดกำไรขาดทุนไว้ทันทีเลยนะครับ โดยที่ จุดที่เราจะเข้าก็คือจุดที่ RSI 5 cross ขึ้นมาแล้วก็เป็นสีเขียวนะครับ แล้วเราก็จะใช้แท่ง bullish แท่งนี้นะครับในการ วัดนะครับก็คือ1ต่อ 1.5 เท่านะครับ เราก็ เข้าออเดอร์แบบนี้นะครับ เราเลื่อน stop loss เลื่อนจุดที่เราจะ cut นะครับ ตอนนี้ไม่มี stop loss เราต้อง cut เองนะครับ ก็คือตรงนี้ 12% นะครับ ครึ่งหนึ่งของ 12 ก็คือ 6 ถ้า 1 ต่อ 1.5 นะครับ ก็ต้อง 12 บวกอีก 6 นะครับ ก็จะเป็น 18 นะครับ ก็จะประมาณนี้ สังเกตว่าไม้นี้นะครับ ก็ไปไม่ถึงนะครับ ก็ตกลงมา ในจุดที่เราต้องคัดออกนะครับ ตรงนี้ก็ต้องคัดไป โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองมา back test กันดูนะครับ จะเริ่มจากจุดนี้ไปเลยที่เรา เข้าแล้ว ก็เสียไป 10% นะครับ 12% แล้วก็ไล่ดูนะครับว่า ตรงนี้นิดนึงนะครับ ถามว่าเราต้องรอจนกว่า ถึงจุดคัดหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เราพิจารณาจะคัดเองก็ได้นะครับ หากเราคิดว่า เข้าผิดนะครับ เพราะว่าตามหลักแล้วเมื่อ bullish นะครับ มีแท่ง bullish ขึ้นมาก็จะขึ้นไปยาวเลยนะครับ แต่ที่ไม่ได้ไปต่อนะครับ ตรงนี้จะพิจารณาออกเองก็ได้นะครับ เพราะว่า จุด stop นั้นเราต้องเป็นคนเลื่อนเองอยู่แล้วนะครับ <coughs> ต่อนะครับ เราก็หานะครับว่าจะเกิดการ cross กันขึ้นมาอีกเมื่อไหร่นะครับ เราก็รอ โดยการ cross ต้องเป็นสีเขียวนะครับ แต่จุดนี้นะครับ action zone เป็นสีเขียวแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ ต้องเข้านะครับ เพราะว่า สัญญาณการซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็เส้น RSI 5 แล้วก็ 14 นั้นอยู่เหนือ RSI 50 นะครับตรงนี้ แต่เราจะรอแท่ง bullish ก่อนก็ได้นะครับ ตามที่เรา ศึกษามานะครับ นี้ก็ไม่มีนะครับ ก็ถือว่ารอดไปอันหนึ่งนะครับ ก็ พลาดแค่ไม้เดียว แล้วก็รอต่อไปนะครับว่าเมื่อไหร่จะเบรกขึ้นมานะครับ จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการตี trend line ช่วยด้วยนะครับว่า จะ break trend line จริงหรือเปล่านะครับ จุดนี้ครับจะเห็นว่าเป็นสีแดงก็คือจุดที่ น่าจะเป็นจุดที่ค่อนข้างจะต่ำมากแล้วนะครับเตรียมพร้อมที่จะกลับตัวได้นะครับ เราก็จะรอกราฟยกโลสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกจะ ทำโลที่เท่ากัน2ครั้งตรงนี้สีเขียวมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการยกโลนะครับยกโลขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ เกือบจะเป็น double bottom นะครับ แล้วก็แท่งเขียวนะครับเกิดขึ้นตรงนี้นะครับเราก็เข้าเลยนะครับ เราจะไม่ใช้จุดต่ำสุดในการควบคุมความเสี่ยงนะครับเราจะเอาแค่แท่งเดียวที่ เป็นสีเขียวขึ้นมาตรงนี้นี่นะครับที่ cross ขึ้นมา แล้วก็ 8% นะครับครึ่งหนึ่งของ8ก็คือ4 1ต่อ 1.5 นะครับ8ก็บวก4เข้าไปเป็น12แล้วก็เลื่อนมาที่ 12% นะครับ เราก็ตั้งขายได้ล่วงหน้าเลยนะครับตั้งขายทั้งข้างล่างและข้างบนนะครับเวลาที่มี alert ขึ้นมาเราจะได้เข้ามาดูว่า เป็นจุดที่เราคัดหรือว่าจุดที่เรา take profit ตัว profit ของไม้นี้ครับแล้วก็รันต่อ ตรงนี้ก็โดนอีกไม้หนึ่งนะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็ ตกลงมาอีกก็จะเป็น10อีก 10% นะครับก็ 20% ก็รอไปนะครับ ตรงนี้น่าจะยาวนะครับว่ามีตัว breakout นะครับ ตรงนี้รอ RSI 5 เป็นสีเขียวก่อนนะครับ นี้ก็เหมือนใกล้จะเบรก แล้วนะครับ ตรงนี้เราค่อนข้างใจร้อนครับเพราะยังไม่เบรกแนวต้าน นะครับ ตรงนี้มีการเบรกแล้วนะครับ เบรกขึ้นมาแล้วตรงแท่งนี้นะครับที่เป็นสีเขียวนะครับ เราก็เข้าออเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดขาดทุนก็อยู่ตรงนี้นะครับ 7% นะครับ7บวกอีกครึ่งหนึ่งนะครับที่ไปเป็น 3.5 7บวก3เป็น10นะครับ Take Profit ที่ 10% ก็ปล่อยรันไปนะครับ ตรงนี้ไม้นี้ก็ได้คืนมา 10% นะครับ จากนั้นเราก็รอนะครับรอสัญญาณเข้าซื้อ ทุกครั้งที่ขึ้นไปก็จะมีย่อนะครับ ขึ้น1ลง2ขึ้น3ลง4นะครับ หรือถ้าไม่ขึ้นต่อจะเป็น A B C ลงมานะครับ cross ลงมาแล้วนะครับตรงนี้ cross ลงมาแล้ว ก็รอ RSI กลับตัวขึ้นไปเป็นสีเขียวก่อนนะครับ นี้เราจะตีเส้นลายช่วยด้วยก็ได้นะครับเพื่อยืนยัน ก็ยังไม่ทะลุนะเจอตัว breakout ใน time frame day นี้ก็ลงยาวอีกนิดนึงนะ แต่ใกล้จะจบนะ ตรงนี้มีการ cross ขึ้นมาหลังจาก RSI 50 เป็นสีแดงนะครับก็เหมือนกับเป็นจุดที่ค่อนข้างจะต่ำแล้วนะครับแล้วก็รอ ว่าเขียวเมื่อไหร่แล้วก็เข้าออเดอร์ ตีเทน ตัวนี้แนวต้านนะครับยืดออกไป นี่ก็ เริ่มยกโลแล้วครับเป็น double bottom แล้วนะครับ โอเคแท่งเขียวมาแล้วนะครับตรงนี้ เราก็เข้าออเดอร์นะครับ จุดขาดทุน จุดความเสี่ยง 7% ครึ่งหนึ่งก็3นะครับ7บวก3ก็เป็น10อันนี้อีก 10% นะครับ ลองรันต่อ นี่ก็โดน โดน stop loss ไปแล้วก็คันออก โดนไป 7% นะครับ สังเกตว่าตรงนี้จะยก มีการยก นะครับโลนะครับ ตรงนี้ก็ยกขึ้นมาตรงนี้ จุดที่ ยกขึ้นมาตรงนี้ก็น่าเข้าซื้อนะครับเพราะว่าเราจะได้ ตัวคัดลอสอยู่ตรงนี้นะครับนี้ก็เราก็ยังรอสัญญาณต่อไปตามระบบเรานะ เขียวตรงนี้นะครับเราก็เข้าออเดอร์ แล้วก็ แท่งที่เบรกขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วตัวแนวต้านนะครับถ้าเราตีเส้นตรงนี้ก็จะช่วยได้ ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ เป็นการยืนยันว่าจะกลับตัวแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ RSI นะครับดูว่าเริ่มยกโลขึ้นมาหรือยังนะครับแล้วก็ตรงนี้แม้ว่าจะยกโลขึ้นมาแต่ว่ายังไม่เบรกนะครับตรงนี้เราก็ใช้ตัดสินได้นะครับ ตรงสีเขียวนี่เป็นการ confirm นะครับว่าเป็นการกลับตัวจริงๆนะครับ นี่ครับมีการทะลุตัว MA 26 ด้วยนะครับ ตรงนี้ 14 นะครับครึ่งหนึ่งของ 14 ก็คือ 7 บวกเข้าไปเป็น 21 นะครับเป็น1ต่อ 1.5 แล้วก็รันต่อ ตรงนี้ก็ ใน time frame day ก็น่าจะ take profit ได้นะครับแต่ว่ามันเป็นไส้เทียน ไม่แน่ใจว่าในสถานการณ์จริงเนี่ยมัน take profit ได้หรือเปล่าแค่ไส้เทียนนะ นี่ก็มา2รอบอันนี้แน่นอนแล้วนะครับว่าได้เรียบร้อยไม้นี้นะครับได้มา 21% นะครับก็ถือว่า น่าจะได้ทุนคืนแล้วนะครับเพราะว่าแพ้ไป2ไม้3 2ไม้นะไม้นี้ได้ โอเค เราก็ดูนะครับจังหวะนี้จริงๆแล้วก็เป็นจังหวะเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เทคไปแล้วนะครับแต่ว่าเริ่มเขียวจากแท่งนี้นะครับซึ่งมัน ก็ น่าเข้าอยู่นะครับแต่เรารอย่อแล้วก็ถ้าขึ้นอีกครั้งเราค่อยเข้านะครับ ตรงนี้ก็ ย่อลงมาแล้วครับแล้วก็ตรงนี้นะครับแท่งวันนี้ก็ เบรกขึ้นมาเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็เข้าเลยนะครับ กำหนดจุดขาดทุนที่ 12% นะครับครึ่งหนึ่ง12คือ6นะครับ1ต่อ 1.5 บวก 6 เข้าไปก็เป็น 18นะ ตรงจุดนี้นะครับ ไส้เทียนนะครับก็ได้ทะลุ 18% ขึ้นมาแล้วนะครับ ในแท่งวันที่ถัดไปอีก1วัน2วันนะครับแต่ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าแค่ไส้นะครับเรา take profit ทันหรือเปล่านะครับถ้าทันก็คือไม้นี้เราก็ได้อีกไม้หนึ่ง 18% นะครับ นี่ครับก็มีการ confirm อีกวันอีก2วันนะครับว่า ได้แน่นอนนะครับไม้นี้ จะได้แล้ว ลองสังเกตที่ RSI ครับเริ่มต่ำลงแล้วนะครับ เริ่มต่ำลงแล้วอันนี้ก็มีโอกาสที่จะตกลงมา ถ้าใช้ฟิโบนัชชีวัดนะครับก็ อาจจะลงมาที่ 61.8% ก็ได้นะครับ เราก็รอสัญญาณ RSI เป็นสีเขียวอย่างเดียวนะครับก็ปล่อยมันลงมาเรื่อยๆนะ อันนี้เป็นแท่งบูลลิชอีกแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ระบบนะครับเราก็ต้องเล่นไปตามนั้นนะครับเมื่อมีแท่งบูลลิชเกิดขึ้นมานะครับ ในความเสี่ยงค่อนข้างจะยาวเลยนะครับ 26% นะครับ ก็ลองวัดดวงกันดูนะแต่เราอาจจะไม่ต้อง ขนาดนี้ก็ได้แล้วก็ให้มันเหลือสัก 10% ก็ยอมแพ้ไปเลยนะครับแล้วก็ไม่ต่อละก็ถือว่า ไม้นี้ไม่ใช่จุดที่เข้าดีเท่าไหร่ ตะกี้มันเป็น 20% นะครับครึ่งหนึ่งก็เป็น 10 20 บวก 10 ก็เป็น 30 นะครับเราจะรับความเสี่ยงแค่ 10% แล้วก็ กำไรก็ตั้งขายไว้ที่ 30% นะครับ1 ต่อ 1.5 ก็ปล่อยรันไปครับ นี่ก็น่าจะโดน คัดไปเรียบร้อยน่าจะโดนสต็อปไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ตรงนี้นะครับที่เป็นสีแดงเราน่าจะต้องออกไปนานแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เกินจุดที่ 10% ของเราแล้วไม้นี้เราก็เสียไปเรียบร้อยนะ ถ้าสังเกตแล้วจุดที่เข้าดีที่สุดก็คือจุดที่ลงมาต่ำจนเป็น RSI 50 เป็นสีแดงนะครับตรงนี้น่าเข้ากว่าที่เราจะมาเข้าบนปลายนี้นะครับ ก็เล่นไปตามระบบนะครับแล้วก็รันไปเรื่อยๆจากนั้นเราก็รออย่างเดียวครับรอสัญญาณการกลับตัวนะครับที่เป็นสีเขียวนะครับ RSI 5 เบรกขึ้นมาเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งถ้าเราดูกราฟราคาประกอบด้วยก็จะมีโอกาสที่เข้าในจุดที่ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้กราฟราคาเริ่มยกโลนะครับแล้วก็ เบรกไม่ได้นะครับก็ตกลงไปอีกแล้วนะครับโลก็ต่ำลงไป แต่ RSI นะครับโลยังยกอยู่นะครับก็เหมือนว่าพร้อมที่จะกลับตัวอยู่ มาแล้วนะครับสีเขียว ตรงนี้สีเขียวก็สังเกตว่ายกโลมารออยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้น ตรงนี้ ถามว่าตรงนี้จุดเข้าตรงนี้ ดีไหมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องควรจะให้กราฟราคาขึ้นไปแล้วย่อลงมาก่อนแล้วขึ้นอีกครั้งหนึ่งเราค่อยเข้านะครับตรงนี้ก็ถ้ารับความเสี่ยงได้ก็ เข้าสักไม้หนึ่งก็ได้นะครับ 6% ครึ่งหนึ่งก็คือ3 6บวก3ก็เป็น9นะครับ 9% นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็รันนะครับแท่งต่อไปก็เป็นวันต่อไปนะครับ2วัน3วันนะครับรู้สึกช้าแบบนี้ไม่ค่อยจะมีโอกาสที่จะขึ้นนะ จะแตะหรือเปล่า ตอนนี้ไส้เทียนนะครับแตะแล้วนะครับแต่อาจจะเร็วเกินไปจะ take profit ได้ตรงนี้ ถ้าเราเปิดดูเองนะครับในวัน นี้ก็เป็นอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับแล้วก็พิจารณา take profit ทำกำไรออกมาก่อนก็ได้นะครับ หรือเราจะรันต่อก็ได้แล้วแต่นะครับ ถ้าเราไม่กดขายนะครับนี้ ก็จะลงยาวเลยนะครับ นี่ก็น่าจะ ถือว่าน่าจะได้กำไรนะครับไม้นี้เพราะว่าหลายวันแล้วเราก็บางทีเราอาจจะคัดออกตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นได้นะครับ โอเค เราก็รอนะครับอย่างตรงนี้ที่ผมได้บอกไว้นะครับ ตรงนี้ถ้ามีการ กลับตัวลงมาแล้วถ้ามีการขึ้นอีกครั้งนะครับก็เป็นจุดเข้าที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ลองดูเทรนด์นะครับว่า RSI จะยกขึ้น แล้วก็เป็นสีเขียวเมื่อไหร่นะครับ โอเคตรงนี้เลยนะครับแท่งนี้ เราก็เข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ จุดนี้นะครับ ถ้า 10% อยู่ณโลงตรงนี้ก็ ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับว่าอาจจะได้ 15% นะครับถ้าขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีแนวต้านตรงนี้นะครับ แต่นะครับเราก็เล่นตามระบบเราก็เอาแค่ 4% นะครับครึ่งหนึ่งก็2 4บวก2ก็เป็น6นะครับแล้วก็เท่านี้ก็พอ หมายนี้ก็เสียไป 4% นะครับก็จะปลอดภัยด้วยนะครับ เป็นไปได้ว่าตกลงมาแล้วอาจจะกลับตัวขึ้นไปเลยนะเราก็รอสัญญาณ เพราะว่า RSI ก็ยังไม่ได้ลงไปข้างล่างนะเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะขึ้นมาอีกแล้วนะ เราก็เข้าตามระบบนะครับ5ครึ่งหนึ่งก็ 2.5 นะครับก็เป็น 7.5 ก็ประมาณ นี้นะครับ อันนี้ก็ได้กลับคืนมาครับเสียไป4แล้วได้มาอีก7นะครับ ก็ปล่อยรันไปนะครับ ตรงนี้เมื่อมันยกแล้วนะครับก็ต้องรอมันย่อแล้วก็ยกใหม่นะครับ จุดเข้าเราอันนี้ take profit ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ย่อลงมานะครับแล้วก็ขึ้นมาใหม่ ซึ่งถ้าดูจากกราฟนะครับ ก็รู้สึกเหมือนจะไซด์เวย์นะครับก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ลองเข้าดูก็ได้นะเพราะว่า ในเมื่อสัญญาณมันมาแล้วนะครับ5บวก 2.5 ก็เป็น 7.5 ประมาณนี้นะครับก็รันต่อ อันนี้ก็แพ้ไปนะครับแพ้ปิก5เพราะว่าเหมือนกับมันอยู่ปลายคลื่นนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราดู RSI นะครับ 1 2 3 4 เหมือนจะทำ5แต่ว่าก็ขึ้นไม่ได้แล้วก็ลงมานะครับ ตรงนี้ก็น่าจะรอ เราก็รอเขียวนะครับ เราจะตี trend line ไว้หรือจะใช้เส้น MA 26นี่ก็ได้นะครับในการดูเทรน แล้วก็รอนะครับตรงนี้เหมือนกับจะยกขึ้นมาแล้วนะครับ จุดนี้นะครับ จุดต่ำสุดนะครับขึ้นไปย่อลงมาแล้วก็ยกขึ้นไปใหม่นะครับจุดนี้เป็นจุดที่เข้าค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ตรงนี้เขียว ที่แท่งนี้นะครับ ที่ 5% นะครับบวกอีกครึ่งหนึ่งก็เป็น 7.5 ก็ประมาณนี้นะ ตรงนี้ก็ take profit เรียบร้อยนะครับ ไส้ค่อนข้างจะยาวตรงนี้น่าจะได้นะครับก็ได้คืนมา 7% นะครับ เสียตรงนี้ 5 ได้ตรงนี้ 7 นะครับเสียตรงนี้ 4 ได้ตรงนี้ 7 นะครับมันก็จะ ถัวเฉลี่ยกันไปนะครับ แล้วก็รอมันย่ออีกครั้งหนึ่งตรงนี้หมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงปัจจุบันแล้ว ถ้าเล่นตาม RSI ก็จะประมาณนี้นะครับดู RSI 5 นะครับ ก็คือ เบรกแนวเดิมนะครับขึ้นไปทะลุที่ 70 นะครับทะลุ 70 ปุ๊บตัวนี้จะมีไฮไลท์สีเขียวให้เราดูสังเกตง่ายครับแล้วก็เข้าออเดอร์ตรงแท่งที่ยาวๆนี่นะครับแท่งสูงๆตรงนี้นะครับ จุดที่ ยอมรับความเสี่ยงก็คือด้านล่างนี้ครับแล้วก็บวกไป 1.5 ขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับสังเกตการเบรกแต่ละครั้งนะครับอาจจะตี trend line นะครับเพื่อให้ไม่หลงนะครับว่าจังหวะเข้านั้นถูกหรือเปล่านะครับอย่างเช่นตรงนี้ที่เรา โดน คัดไป2รอบนะครับถ้าเราดู มันก็กราฟ มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเหมือนคลื่นมันไม่ค่อยเต็มตรงนี้ก็สังเกตยากนะครับแต่ในการเล่นตามระบบก็มีโอกาสที่จะชนะเยอะนะครับ และการชนะแต่ละครั้งก็สังเกตว่า
จะได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าตอนที่เราแพ้นะครับ โอเคครับ วิธีการดู RSI ก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ